คุณผู้ชมคะบ้านชายทะเลรางจันทร์ตำบลนาโคกอำเภอเมืองสมุทรสาครต้องเผชิญกับสภาพปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะตามแนวชายฝั่งและเมื่อมีความจำเป็นที่จะต้องขุดเจาะบ่อบาดาลขึ้นมาใช้ก็ถือว่าเป็นการยิ่งซ้ำเติมปัญหานะคะเพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ดินอ่อนค่ะทำให้แผ่นดินนั้นทรุดตัวง่ายขึ้นเสี่ยงที่จะสูญเสียที่ดินทำกินได้รวดเร็วยิ่งขึ้นติดตามจากคุณอรวรรณสุโขค่ะ
แนวเขื่อนคือด่านป้องกันสุดท้ายที่ทำให้บ้านของนางจำปีเดชะไพศาลทวีชาวบ้านบ้านชายทะเลรางจันทร์ตำบลนาโคกอำเภอเมืองสมุทรสาครยังคงปลอดภัยจากน้ำทะเลกัดเซาะ สำหรับชาวบ้านในบริเวณนี้ต้องขยับบ้านหนีการกัดเซาะของคลื่นมาแล้วหลายครั้งรวมระยะทางกว่าห้าร้อยเมตร
นี่พอดีเขามาทำเขื่อนล้อมให้ได้เลย ถ้าไม่ทำล้อมบ้านสีหลังไม่มีรู้อยู่ไหนแล้ว พอไปที่อื่นไม่มีที่อยู่เลยเปล่า
เคยนอนนอนอยู่แล้วเกิดน้ำไหลเข้าบ้านแบบไม่รู้ตัวมีบ้างไหม
ไม่เรียกกันเข้ามาเพราะ
ล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ต้องคอยระวังไงเดือนหนึ่งทีก็แล้วแต่คลื่นนะถ้าคลื่นใหญ่ต้องคอยฟังไว้
แต่ก่อนเนี่ย
แม้จะมีแนวเขื่อนป้องกันน้ำที่โอบล้อมหมู่บ้านแห่งนี้ไว้แล้วแต่นี่อาจไม่ใช่เครื่องรับประกันว่าในอนาคตหมู่บ้านแห่งนี้จะหนีพ้นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น บริเวณตรงจุดนี้ไม่มีแนวเขื่อนนะคะหากการไหลกัดเซาะของน้ำทะเลตรงบริเวณจุดนี้ก็จะมาเจอบ่อกุ้งที่มีการขุดเอาไว้ลึกกว่าและก็ยาวกว่าสิบเมตรหากมีการไหลรวมกันของน้ำทะเลกับบ่อกุ้งครั้งนี้จะทำให้สูญเสียที่ดินทำกินบริเวณนี้ทันทีค่ะ
หายไปเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเราจะเสียพื้นที่ทำทีไป
จากการลงพื้นที่สำรวจผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมปฐพีระบุว่าปัญหาการกัดเซาะของน้ำทะเลตามแนวชายฝั่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่น่ากังวลคือหมู่บ้านแห่งนี้มีการขุดเจาะบ่อบาดาลซึ่งหมายถึงเป็นการซ้ำเติมปัญหาให้รุนแรงขึ้นเพราะหมู่บ้านตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นดินอ่อน
ในทางวิชาการเราก็สงสัยว่าเป็นไปได้ไหมว่าในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชายทะเลเนี่ยนะครับมีการสูบน้ำบาดาลทำให้เกิดการทรุดตัวของแผ่นดินในภาพรวม นะเมื่อเมื่อแผ่นดินทรุดตัวลงไปนะครับน้ำทะเลซึ่งอาจจะไม่ได้เพิ่มระดับ หรืออาจจะเพิ่มระดับตามตามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยแต่น้ำก็จะล้ำเข้ามามากขึ้นถูกไหมครับนะฮะเพราะว่าตัวตัวแผ่นดินเนี่ยเกิดการทรุดตัวลง ก็เลยก็เลยเป็นที่มาของการเข้ามาเริ่มศึกษาหมู่บ้านที่อยู่ริมชายทะเลตรงนี้ทั้งหมด นะก็ก็ครบตัวอย่างที่ดีของหมู่บ้านนี้ว่าก็มีการสูบน้ำบาดาลจริงมีหลักฐานการทรุดตัวของพื้นที่เนื่องจากการสูบน้ำบาดาล
ระดับถนนที่อยู่สูงกว่าระดับตัวบ้านบางจุดสูงถึงห้าสิบเซนติเมตรคือหลักฐานที่ยืนยันว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีการทรุดตัวของแผ่นดินจริงบางบ้านมีน้ำไหลซึมท่วมขังเป็นประจำ แต่ผู้ใหญ่บ้านบ้านชายทะเลรางจันทร์ยังคงยืนยันว่ามีความจำเป็นต้องใช้น้ำจากบ่อบาดาล คือเราไม่เห็นความทรุดหรอกเพราะว่าเขาถมดินมา
ถามว่าเราจะแก้ไขแล้วจะหยุดใช้ได้ไหมมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า จากเอาน้ำประปาเข้าหมู่บ้านเรา มันก็ค่อนข้างไกล ค่าใช้จ่ายก็สูง ชาวบ้านก็มีรายได้น้อย ถ้าจะเปรียบเทียบกับน้ำบาดาลนี่มันก็ ค่าแบบคนละสามเท่าอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็เลยทำให้จำเป็นจะต้องใช้ต่อไปเรื่อยๆไง เราก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนจะมาช่วยแก้เราได้บ้างเหมือนกัน เราก็อยากจะให้หน่วยงานไหน มาช่วยเราเหมือนกัน
ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมปฐพีอธิบายเพิ่มเติมในตอนท้ายว่า การขุดเจาะบ่อบาดาลคือการดูดน้ำจากชั้นดินทราย เมื่อมีการดูดน้ำจากชั้นนี้ น้ำในชั้นดินเหนียวจะไหลซึมมายังชั้นดินทราย เมื่อชั้นดินเหนียวหดตัว ก็ส่งผลให้หน้าดินทรุดตัว การขุดเจาะบ่อบาดาลจึงไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับพื้นที่ที่เป็นดินอ่อน สำหรับในประเทศไทยพบว่ามีพื้นที่ที่เป็นดินอ่อนที่ไม่ควรขุดบ่อบาดาลหลายแห่ง เช่นบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทะเลสาบสงขลา รวมถึงพื้นที่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช อรวรรณสุขโข ThaiPBS รายงาน